ปังไม่ไหว ใบเตย ยกครอบครัวพักหัวหิน ทรวดทรงองค์เอวทำช็อก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสุดๆสำหรับนักร้องสาวใบเตยสุธีวรรณ กุญชร หรือที่รู้จักกันในชื่อใบเตย อาสยามกับสามีดีเจแมน พัฒนพลซึ่งทั้งคู่มีทายาทด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกสาวน้องเวทมินลิลิต เด็กหญิงดังต้องมนตราที่เพิ่งลืมตาดูโลกในวันที่ 13 สิงหาคม ที่ผ่านมา ล่าสุด ใบเตย ยกครอบครัวไปพักผ่อนหย่อนใจที่หัวหิน งานนี้คุณแม่สายแซบไม่พลาดที่จะพกบิกินี่ไปโชว์ความแซฟทั้งทรวดทรงองค์เอว เห็นแล้วต้องอิจฉา และงงกันทั้งไทม์ไลน์นี่หรอหุ่นคุณแม่ลูกหนึ่ง